สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่มาสอนรับทางด้านของ skin รถนะครับผมสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ skin มอเตอร์ไซค์แล้วก็บัตรสร้างห้องนะครับผมแล้วก็อะไรอีกมีดนะครับผมหัวตัดนะครับผมเป็นมีดฉลองครบรอบห้าปี Free Fire นะครับผมแล้วก็มีท่าทางใหม่ด้วยนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมต้อง ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับช่วงนี้คือเป็นการ top up นะครับสำหรับคนที่ top up จะได้ skin รถด้วยนะครับผมนี่เลย skin รถอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม skin รถคันนี้เลยนะครับผมโอ้โห สวยนะแต่พี่มีแม็กลาเรนแล้วพี่ก็เลยไม่เอานะครับผมเออประมาณนี้เลยแล้วก็ได้ชุดจัสตินบีเบอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังได้กีตาร์อีกนะโอ้โคตรจะเอาเลยนะครับผมกีตาร์กับท่าทางนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้บัตร TrueMoney ไปเติมเกมแบบฟรีๆขอแนะนำแอปแอปนี้เลยครับเติมได้จริงๆนะครับเดี๋ยวพี่เติมให้ดูนะครับผมลองดูสักนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะ
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร True Money แบบฟรีๆครับขอแนะนำ Happy Dummy นะครับผมแอปแอปนี้ครับแจกบัตร True Money แบบฟรีๆดูที่ coin เป็นหลักนะครับสมมุติเรามี coin เยอะใช่ไหมเราทำไงต่อกดไปที่ข้างล่างครับแลกบัตร True Money นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะได้ยังไงสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมรายละเอียดอยู่หน้าช่องนะไปดูนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้กดไปที่สีม่วงนะครับผมทำการแลกไว้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็กดที่บันทึกคัดลอกเลขบัตรทรูมานะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่เราแลกมาแบบฟรีๆเพราะเก็บ coin ใช่ไหมทีนี้ก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับผมนี่นำมาใส่ตรงในเว็บของ Garena นะครับผมอ่าทีนี้เรากดเลยปุ้ม แป๊บแป๊บเดียวเพชรเด้งเลยนะครับผมเป็น หนึ่งพันสามร้อย เลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม หาบัตร True Money แบบฟรีๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยสำหรับคนที่ใส่โค้ดพี่นะครับรับไปเลย หนึ่งพัน coin นะครับผมเก็บไว้แลกบัตร True Money เนาะโอเคอย่าลืมไปโหลดกัน
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กดลิงก์พี่นะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปเลยนะครับผมเยอะๆเลยเอาไปแลกบัตร TrueMoney มาเติมเกมนะครับผมสามารถเติมเป็นเงินมือถือให้มันหักในซิมได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมถ้าพูดถึงมีดหัวตัดก็คือเป็นจำพวกทางด้านของอ่า มีดหัวตัดนะครับผมจะเป็นอันนี้คือคาตานะนะครับคาตานะจะเป็นอย่างนี้นะมีดหัวตัดจะเป็นเหมือนเนี่ยไอคีย์บอร์ดนะครับผมมีคีย์บอร์ดไหมเดี๋ยวพี่ขอกดใช้ตัวนี้ก่อนนะโชว์ก่อนนะ เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ ไม่เคยใช้เลยพี่ไม่เคยใช้เลยเนี่ยสวยอยู่สวยอยู่นี่นะครับผมก็คือพวกนี้นะครับผมสองอันนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะ อ่าสลับสีทองเนี่ยก็คือพวกนี้จะเป็นมีดหัวตัดนะครับผมก็คือจะเป็น skin อันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันและพูดถึงท่าทางนะครับผมท่าทางที่เราจะได้รับฟรีๆเลยนะครับผมซึ่ง ย้ำก่อนว่าไม่ได้วันนี้นะครับผมเริ่มวันที่สิบนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมท่าทางแบบนี้เลยเท่อยู่นะครับผมเท่ๆเลยนะครับผม นี่นี่นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยเป็นไงโหอย่างเอาอย่างเอากดให้สักสามทีดีไหมโอ้โหสวยอยู่นะ มาดูนะครับผมเนี่ยคือท่าทางนี้จะได้ฟรีนะครับวันที่สิบนะครับผมเพียงแค่เราเล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับวันที่สิบนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนนะจำไว้นะครับผมวันที่สิบนะครับผมประมาณ สัปดาห์หน้าหรือเปล่านะ อ่ะน่าใช่นะครับผมพี่คิดว่าน่าใช่นะ นี่ไงเล่นสามสิบนาทีเล่นหกสิบนาทีแล้วก็เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับผมก็ประมาณนี้เลยได้ท่าทางแบบนี้ไปเลยนะครับผมโอเคต่อไปมาดูมีดหัวตัดนะครับผมนี่เลยก็คือ quest ของมันก็คืออะไรอ่า น่าจะเป็นเล่นโหมดใหม่นะครับผมโหมดใหม่ที่พูดถึงคืออะไรครับผมโหมดใหม่นะครับผมก็คือมันจะมีโหมดเข้ามาวันนี้นะครับผมก็คือมีดเนี่ยสามารถเก็บได้วันนี้เลยนะครับผมแต่เราต้องเล่นโหมดใหม่นะครับทั้งหมดหกตาถึงจะได้มีดหัวตัดตัวนี้ฉลองครบรอบห้าปีนะครับผมเออประมาณนี้เลยง่ายๆเลยนะครับผม คือต้องรอก่อนนะประมาณสิบโมงว่าจะมีโหมดใหม่เข้ามานะครับผมคือเล่นตอนนี้ก็ได้ประมาณหกตานะครับก็จะได้มีตัวนี้ไปเลยแบบฟรีๆนะครับผมเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างสวยเวอร์นะครับผมเออโอ้โหยังเอาอะบอกเลยนะครับผมและก็ขอเน้นย้ำนะครับผมสำหรับคนที่รอท่าทางตัวนั้นนะครับผมมันจะไปตรงกับวันที่ สิบนะครับผม ซึ่งเราจะเก็บโทเค็นแลกรับไอเทมถาวรอีกก็คือจะเป็นทางหน้าของชุด ต่างๆนะครับผมมีชุดด้วยแล้วก็มีชุดตัวอ่ามีตัวละครใหม่ด้วยครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ skin ปืนอะไรอย่างนี้นะแผ่นทรงแผ่นเสียงครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมก็คือวันที่สิบตรงกับวันที่อะไรตรงกับวันที่เรารับท่าทางนะครับผมก็คือตรงวันเดียวกันเลยก็เก็บโทเค็นวันนั้นเลยนะครับผมง่ายๆเลยนี่มีบัตรสร้างห้องด้วยมีบัตรสร้างห้องครับแลนด้วยมีทุกอย่างเลยนะครับผมก็สำหรับสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมก็เล่นกิจกรรมแบบเบาๆเออเบาๆไปเลยนะคือน่าจะเป็นกิจกรรมเบาๆนะครับผมต่อไปจุดไคลแม็กซ์เลยสามารถเล่นได้ตั้งแต่เที่ยงคืน เลยนะครับผมก็คือสังหารศัตรูสูงสุดยี่สิบคนนะครับจะได้ไอเทมแบบฟรีๆไปเลยฉลองครบรอบห้าปีแล้วก็เป็น skin รถเดี๋ยวมี ice wall อีกนะครับผม ice wall รับฟรีอีกเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้นะครับผมโอเค อ่ะประมาณเลย skin รถที่เราจะได้รับจะเป็น skin นี้นะครับผมเออฉลองครบรอบห้าปีนะครับผมแล้วก็ skin มอเตอร์ไซค์ตัวนี้เลยนะครับผมแบบเท่ๆจุๆไปเลยนะครับผมก็ สังหารยี่สิบคนจบเลยนะครับผมแนะนำให้เล่นโหมดอืมโหมดธรรมดาก็ได้มันจะมี bot เยอะนะครับผมหรือจะไปเล่นโหมดสี่สี่ปาระเบิดทีเดียวหายก็ได้นะครับผมง่ายๆแป๊บเดียวครบยี่สิบคนแล้วนะครับผมก็ดีดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็แจกฟรีด้วยได้บัตรสร้างห้องด้วยแล้วก็ได้ skin รถด้วยนะครับผมแล้วก็ได้อะไรอีก ได้ skin รถมอเตอร์ไซค์อีกนะครับผมโอ้โหได้เยอะมากเลยเดี๋ยววันที่สิบเราก็มาลุยกันอีกนะครับผมรับของไอเทมถาวรเยอะแยะมากมายนะครับผมเออนี่ skin รถตัวนี้นะสำหรับคนที่ไม่มีก็รับไว้หรือคนที่มีแล้วพี่มีแม็กลาเรนพี่ยังรับเลยนะก็เก็บไว้เป็นคอลเลคชันของเรานะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวพี่ย้ำให้อีกทีก็คือวันที่สิบจะรับทางด้านของมีดหัวตัดเล่นทั้งหมด อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับผมแล้วก็เก็บโทเค็นแลกรับทางด้านของตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะเนาะสำหรับคนที่คลิปมาตรงนี้นะครับผมมีดหัวตัดก็จะเป็นแบบนี้ จะเปิดให้ดูนะครับ นี่เลย นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ มีหัวตัดนี้ก็คือเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับ ยกเว้นโหมด เอ่อ โหมดโซนนะครับผมมันเล่นไม่ได้นะนั่นก็คือมันไม่นับเวลานะครับผมเออ ประมาณนี้เลยนะครับผมมีหัวตัดนะครับผมแล้วก็ท่าทาง ท่าทางก็สวยดีนะครับผมเริ่มวันที่สิบตรงกับวันที่เก็บโทเค็นอ่ามงกุฎสีเขียวๆอ่ะที่เอาไว้แลกข้างล่างของตัวละครใหม่นะครับผมตรงนั้นพี่ก็ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะง่ายๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับดูดิวันเดียวแรกแรกรับได้หลายอย่างนะครับผม skin รถเอ่ย skin รถมอเตอร์ไซค์ดาบอามีหัวตัดแล้วก็ท่าทางนะครับผมท่าทางนี้เริ่มวันที่สิบนะครับผมต้องต้องขอโทษด้วย แต่มีหัวตัดสามารถเก็บได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่ะขอเน้นย้ำนะครับผมช่วงนี้ก็คือเป็นการ top up และได้ของฟรีเยอะมากสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับผมไม่มีตังค์เติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างใครกดลิงก์นั้นพี่ด้านล่างนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไป หนึ่งพัน coin ไปแลกรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยนะเออแล้วเพชรสีม่วงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับผมก็อย่าลืมมาแลกกัน แจกเยอะมากบอกเลย แจกโคตรจะเยอะนะครับผมมี ice wall ใหม่มีโคมีเคียวอะไรเงี้ยเยอะแยะมากเลยสำหรับคนที่ชอบนะครับผมก็ห้ามพลาดนะแต่พี่ว่าพี่น่าจะโดนชุดพี่ติ๊กว่ะเออชุดพี่ติ๊กนี่น่าโดนนะครับผมอีกสัปดาห์นึงก็น่าจะทันแล้วนะเออชุดพี่ติ๊กนี่สวยนะครับผมเออดูดิได้อยู่นะได้อยู่นะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายเลยครับผมหาเงินเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมตรงคอมเมนต์เลยเจอกันคลิปต่อไปครับผม